เส้นทางบันเทิงเริ่มที่ความเข้มข้นในละครจากศัตรูสู่หัวใจค่ะ เมื่อโสภิตาได้รับข่าวว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดของนายกรีธา งานนี้เลยขอบุกเดี่ยวกะไปจับให้ได้คาหนังคาเขา ฝั่งนายเจตรู้ข่าวเข้าเลยรีบตามมาสมทบอีกแรง แต่จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด ประตูห้องนี้ถูกปิดลงทำให้ทั้งคู่ถูกขังอยู่ในห้องเย็น ฉากนี้อั้มพัชราภาและมิกค์ ทองระย้าต้องแสดงอาการหนาวสั่นแบบขั้นสุด ซึ่งระหว่างการถ่ายทำก็มีครูสอนการแสดงคอยแนะนำตลอดค่ะ
คือในนี้ต้องบอกว่าหนาวมากคือแช่แช่ไก่แช่อะไรแข็งๆได้เลย
ใช่ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ถ่ายจริงๆก็หนาวเนาะอากาศดีค่ะแต่ไม่ได้หนาวขนาดนั้นของเรา
หนาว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  สิบเอ็ดองศา
สิบเอ็ดองศา
ใช่ครับเอ่อจะมาจับผู้ร้ายครับเออใช่ครับใช่ครับ
เนาะคือเราจะมาจับเลยจะลุยคนเดียว
ใช่
ติดต่อเขาไม่ได้แล้วตอนหลังเขาก็ตามมาช่วย
ตั้งใจจะมาช่วยเขาแต่ว่า
ค่ะ แต่ก็เลยโดนขังทั้งคู่เลย
โดนขังทั้งคู่เลยใช่ครับตอนนี้แบบเราก็เริ่มเริ่มรู้ใจตัวเองแล้วว่าเราคิดยังไงกับโสภิตาอะไรแบบนี้ครับแล้วเราก็แบบตั้งใจจะมาช่วยเขาแหละครับเต็มที่เลย เราก็เลยมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วยมันก็เลยแบบ เผลอพูดความในใจออกมาเพราะว่าคิดว่าตัวเองจะไม่มีโอกาสได้พูดอีกแล้วอะไรประมาณนี้ฮะรับรองครับคนดูต้องต้องสนุก
ต้องชอบเพราะว่าเราไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนแน่นอนที่
ใช่
พระเอกนางเอกโดนแช่แข็ง
ใช่ครับผม
ค่ะ
คืนนี้อย่าพลาดชมนะคะ
อ่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อยากดูละครย้อนหลัง พิมพ์เลย ดับเบิลยู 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 ดอท บักกะบู ดอท ที วี คลิปดี คลิกดู Bugaboo ที วี